ชายแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชาติทวีนายกจอยปราจีนครับ
มีชื่อเดิมไหมชื่อเก่าแล้วไหม
ชื่อเก่าสอนนารายณ์นายกป๊อตกบินบุรีครับ
อ๋อ เป็นชาติทวี
ครับผม
นายกจอยแต่ซ้อมพีเคมาอยู่นี่นานยัง
ใช่ครับ เกือบปีหนึ่งแล้วครับ
ต่อยกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ได้ต่อยไปรอบหนึ่งครับ
ต่อยชนะใคร
จะน็อกเก้ากันแหละ
อ๋อที่ที่ไหนนะ
ราชดำเนินครับ
อ๋อเห็นว่ามีโปรแกรมจะต่อยวันลุมพินี เอาละเว้ยเอาละเว้ยได้มาวันกับเขาแล้วเว้ย
ครับ
เป็นไงการมาต่อยวันเนี่ยมันต้องปรับสไตล์เยอะไหม
ก็ปรับสไตล์เยอะเหมือนกันซ้อมซ้อมมา สองสามเดือนได้
ปกติเราเป็นมวยสไตล์ไหน
เป็นมวยฝีมือครับ
แต่วันมันก็ฝีมือมากไม่ได้นะ
ครับผมใช่
มันก็ต้องมีบู๊มีหมุน
ครับ
มีเดินมีถอยอะไรเงี้ย
ครับผม
คิดว่าเราปรับสไตล์ได้ไหม
คิดว่าปรับได้ครับ
โอ้ก็ต้องได้แล้วแหละมีแต่ระดับอาจารย์ทั้งนั้นเลยที่นี่
ครับผม
ใช่ไหมครับ เอ่อต่อยกับใครวันไหนนะอีกที
ต่อย กับไอ้ต่อยเพชรภูผาเอกโปรยีนวันที่สองพฤษภาคม
เป็นไงเห็นฟอร์มเขาไหมเพชรภูผาเขาฟอร์มดีนะ
ก็ฟอร์มดีครับ
เขามีอาวุธอะไรที่
มีลูกเตะก้านคอครับ
เหรอ
ก้านคอแล้วฝีมือจุกจิก
ฝีมือก็ได้เป็นไงทรงนี้ชกยากไหม
ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
แล้วเราเอาลูกไหนไปสู้เขาดิ
ก็ได้จะ หมัด
หมัดศอก
ศอก
ได้หมด หวังถึงโบนัสเลยเห็นบอก
ครับผม
เห็นบอกว่าหวังหวังถึงเจ็ดแสนเลย
ครับ
โบนัสเบิ้ล
ครับผม
โบนัสเบิ้ลมันก็ต้องพวกก้านคอ เข่าลอยสองชั้น
ครับผม
อะไรประมาณนี้
น่า
เออก็ถ้ามีจังหวะก็ต้องลองเนาะ
ครับผม
เรามีเป้าหมายยังไงกับการชกในรายการวัน
ก็ผมตั้งเป้าหมายไว้ให้มันดีขึ้นในแต่ละไฟแต่ละไฟ
อ๋อก็พัฒนาทุกไฟทุกไฟใช่ไหมครับเรามีนักมวยในดวงใจไหม
ครับผม ครับผม มีพี่ตะวันฉายครับ
ตะวันฉายใครอีก
พระจันทร์ฉายครับ
อ๋อสองแชมป์โลกรุ่นพี่ของค่าย
ครับผม
ใช่ไหมเห็นเขาต่อย ได้เงินเป็นล้านๆแล้วเป็นไงบ้าง
ก็อยากได้เหมือนพี่
นะมันมี มันทำให้เรามีกำลังใจ
ใช่ครับ
นะครับมีไฟในการชกมวย
ครับผม
เราอายุเท่าไหร่
อายุใจเข้ายี่สิบสองครับ
โอ้ยังน้อยอยู่จากจังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
อำเภออะไร
ศรีบุญเรืองครับ
โอ้ยบ้านไกลไอเลยตัวนี้อายุผู้เวียง ใกล้กันใกล้กัน
ครับผม
อ่าขอกำลังใจแฟนมวยหน่อยน้องชาย
ก็ฝากแฟนมวยทุกคนช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ชาติทวีกับนายกจอยปราจีนครับสู้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่า